วะ
อืม
นี่คืออะไรวะ
คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วสำหรับสำหรับเด็กไทย
คือ เออ กู กูนี่ กูแทบจะไม่รู้เรื่องเลย แบบกูไม่รู้มันจะออกไอ้นี่ด้วยดิ สำหรับ
อ่า
แล้วเสร็จแล้วครูก็มาบอกว่าไอ้เหี้ยมึงทำคลิปด่าทางเวรเหรอเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโอ้ยเหี้ย
ใช่ครับ
พูดถึงห้องน้ำโรงเรียนเรา ปุ้ม นั่นกูว่าละ
นั่นไงอย่าพูดถึงห้องน้ำก็ตู้มเลยเกิดเป็นโกคันเลย
ตุ้มทันที พูดถึงห้องน้ำโรงเรียนเรา เมื่อไหร่มันจะได้คืนสักทีวะ
ก็นั่นแหละสิครับ
แต่คนก็สงสัยว่าห้องน้ำโรงเรียนเราเป็นไง คือโรงเรียนเราโดนแย่งไปนะ
ใช่ครับ
คุณรู้จัก
ตอนนี้สังคมเราก็เปลี่ยนไปพี่น้องคนไทยก็เริ่มทะเลาะกัน
ครับ ครับ เราจะทำไงดี
วันนี้ไม่มีอะไรดีเลยครับ
ปัจจุบันก็ไม่มีอะไรดีอยู่แล้วครับ
<laughs>
นี่ อันนี้ไปทันแง่ธุร ไปทันแง่ธุรกิจ เอ การเมืองแต่เมื่อไหร่นะคุณคิวอะ เฮ้ยเกมสนุกสนุกสิ
ครับ
อย่าไปทางธุรกิจ เอ้ย โอ้
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ใช่เราต้องเล่นเพื่อความสนุกเท่านั้นอย่าไปเครียด
การเมือง อย่าไปเครียดกับการเมืองนะฮะ
อ่า
การเมืองปล่อยเขาไปโกงเป็นล้าน <coughs> เราไม่สนใจน้ำตาเราจะเล็ดออกมา
ครับเราก็อย่าพูดเรื่องนี้มากนะเดี๋ยวจะโดนแบน <laughs>
จะโดนแบนไอ้เหี้ย โอ้ ไม่อยากเอ่ยนาม
โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็สร้างเอ่อพื้นพื้นดินนะครับ
ใช่ครับ
ตอนแรกเอาใช้ดินไปก่อนว่าตอนนี้ยายังยาจกอยู่ครับ
ใช่ครับ คือเราไม่มีโปรเทคเข้าใจหน่อย
ครับเข้าใจหน่อยตอนนี้เราต้องการบ้านที่
ถึงวางไปก็มีคนมาทำลายอยู่ดีใช่ปะ
คงจะทำลายยากอะเพราะว่ามันอยู่ชั้นบนมากเลยอยู่อยู่บนเขา
เฮ้ย ได้สำหรับคนเกรียนแค่ไกลแค่ไหนก็ใกล้
อืมไกลไกลแค่ไหนก็ใกล้
<laughs> สำหรับคนจริงครับ สำหรับคนเกรียนคือไกลที่ไหนก็ใกล้ครับ
ใช่ครับ
มึงไกลขนาดไหนกูก็ใกล้สำหรับกูแค่นั้นแหละ ก็เหมือนมือของสตีฟทุบระยะไกลได้ห่างที่สุด
อุ้ย จะใกล้จะไกลปลายทางก็เหมือนกัน
ใช่ครับ จะไกลแค่ไหนก็ยังใกล้สำหรับกูเหี้ย
มันไม่ใช่นะ <laughs> โอเคผม set home ใหม่แล้วเอาเอาเป็นตรงกลางแล้วกันนี่มันจะได้ง่ายๆหน่อย
แม่ง นี่ กล่องนี่กูต้องวางทันทีครับ ปงป้ายนี่
นะครับ
ไม่มีนี่ชิบหาย
นี่อ่านมากี่นาทีแล้วครับเนี่ย
ก็ไม่รู้ครับ ประมาณสิบกว่านาทีอะ อาจจะ อาจจะ <laughs> อาจจะลงใส่แฟลชไดรฟ์แล้วไปลงที่ร้านนู่น <laughs> เห็นเห็นเน็ตเขาแรงนะ
ครับ
ผมมีวิธีการลงนะ
จริง
แบบโดยเราไม่ต้องรอ เราก็ไปลงที่ร้านเลยครับ
นี่ครับก็วิธี cast เกมของพวกเราก็ขอแนะนำเลยโปรแกรม Fraps นะฮะ
ครับ ฝับ
อันนี้เป็นแนะนำเลยนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่อยาก cast เกมนะฮะก็ใช้โปรแกรม Fraps
ใช่ครับ สำหรับคนที่อะไรต้องการจะมีหรือต้องการจะแคสเกมต้องไปหา channel คุณคิวนะ เขาจะแนะนำทาง อธิบายครับ เขาจะให้เว็บมาให้ใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ
เว็บมาเว็บมาให้เลย จากนั้นก็ลงวิธีแล้ว สงสัยอะไรหรืองงอะไรก็พิมพ์ในนั้นได้ในนั้นได้เหมือนกันนะ
นะครับ ไปหาเลยครับ หาโหลดได้นะตามเว็บทั่วไป เขียนว่า Frap นะ Frap ก็ F R A F P Frap ระบบ เอ่อ เอ้ย ไม่ใช่ เวอร์ชัน สามจุดสี่จุดห้า นี่ จะเป็นเวอร์ชันมาตรฐานนะฮะ
ใช่ครับสำหรับมาตรฐานของเรามาก ตอนนี้เราก็เริ่ม
แต่ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าบางตัวอาจจะเป็นตัวไม่ ไม่ ไม่เต็ม อาจจะอัดได้แค่หนึ่งนาทีแล้วตัดทิ้งอะไรเงี้ย
ครับผมผมเนี่ยแหละ <laughs> ต้องแก้นะ
เออ
อุ้ย
ครับ ก็อันนี้ก็ต้องลองศึกษาดูเอาเองนะครับ จริงๆผมชอบวิชาคอม ผมก็เลยชอบศึกษาพวกเรื่องเนี้ย อ่า
ใช่ครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถึงจะเก่งก็เถอะแต่ไม่ชอบเท่าไหร่
ครับ
ลืมวิธีการเพิ่มชื่อแล้ววะ เมื่อก่อนเก่งเก่งเดี๋ยวนี้โคตรกากเลย
โอเค นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ทำพื้นก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับ
ครับ สำหรับเราจะไปต่อวันหน้านะ ตอนนี้เราก็กี่ทุ่มแล้วเนี่ย สอง สอง เออ ห้าทุ่มห้าสิบสี่นะครับ
ครับผม
ยี่สิบสามจุดห้าสิบสี่นะ สำหรับเวลานอนของเด็กนักเรียนทั่วไปของม.ปลายนะ
โอเค ครับ
ตอนนี้เราบอกเลยครับ เราอยู่ม.ปลาย แต่ไม่บอกครับ อยู่ม.ปลายไหน
ใช่ครับ
เรามาถามอีก
บาง บาง บางคนเขาเข้าใจผิดว่าคิดว่าผมเป็น เอ่อ อยู่มหาลัยแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็จริงๆไม่ใช่นะ ผมยังอยู่มัธยมอยู่เลย แต่ผมไม่บอกเลยกันว่าอยู่มอะไร
ใช่ เดี๋ยวสงสัยกันนะ
โอเคครับก็
คือมันไม่ ไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบคำถามที่ว่า พี่เรียนอยู่ที่ไหนวะ พี่เรียนอยู่มอะไร พี่
อืม
บอกสถานที่อยู่ไหน พี่จะผมจะไปบ้านพี่ แต่ผมจะไปบอก จะเผาบ้านพี่
<laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ใครเข้าใจผิดก็ขอแก้ข่าวด้วยนะครับ สำหรับคนที่เป็น เอ่อ ติดตาม ซับสไครบ์ คิวจังหนึ่งสองสี่อยู่ก็อย่าคิดว่าผมเป็นพี่ของคุณหรืออะไรอย่างงี้นะครับ ผมยังอยู่มัธยมอยู่นะฮะ
คือเราอยากเป็นแบบคุยกับแบบ แบบทั่วไปอ่ะ บอกไม่มีพี่ไม่มีน้องแบบว่า
อ่า
เอ้ยนายหวัดดี เออวันนี้นายแคสเกมเมื่อไหร่จะลงสักทีวะ อะไรประมาณนี้นะ
ใช่ครับ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่านะ เพราะว่าเราจะเป็นกันเอง ในสังคมออนไลน์เราก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับ เราไม่รู้เราไม่ยุ
ถ้าเรา
เราไม่ยุ เอ้ย เราไม่ยุ โอ้ เราไม่รู้อายุ
เออ นั่นแหละ
เราก็ดีแล้วครับ ลิ้นมันพันกัน
ใช่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะพอกันแค่นี้ก่อนไหมครับ ก็คือเราทำพื้นเสร็จแล้ว
ใช่ แต่ไม่กี่วินาทีมันก็ทำลายอยู่ดี <laughs> ช่างเถอะ
ไม่หรอกครับ ไม่มีใครมาทำลายเราได้
เสียโฮงไม่ตรงเนี้ย
ผม ผมเชื่อครับว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถ้าเรามาแคสอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะมีบ้านอยู่นะครับ
<laughs> ขอให้มีบ้านอยู่ ขอให้ ขอให้
ขอให้มีบ้านอยู่แล้วกันนะครับ
ครับ เซิร์ฟที่แล้วก็เดิม เซิร์ฟปิดตัวไปแล้วละมั้ง อุตส่าห์รุ่งเรืองมหาปลัยแล้วนะ มีรางรถไฟ
ใช่ครับ
มีธง มีปราสาทหิน โอ้ เต็มไปหมดมาเลย
มีมีม้าด้วย เออลืมบอกไป
ใช่
Minecraft มีม้าด้วยนะครับ
บู มีม้า
เออ
ส่วนใหญ่จะรู้ ส่วนใหญ่แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่รู้กันนะ
นะครับ
อันนี้ที่
ตั้งแต่เวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดสอง เป็นต้นไปจะมีม้านะฮะ
สลับม้านะ หาในที่ราบลุ่มนะ ก็ที่พื้นเรียบหรือไม่ก็ภูเขา
นะครับ
ภูเขาหิมะแทบจะไม่มี ไม่ต้องห่วง มีแต่แกะกับหมู
อืม
ไก่ไม่ต้องห่วงครับ ที่นี่ไม่มี
อืมที่นี่ไม่
ก็คล้าย นะ
นะ
คล้ายๆสัตว์โลกนะ มันจะอยู่เนี่ยหมูเนี่ยนะ
ใช่
หมูเนี่ยสีชมพูเนี่ย
อืม
เนี่ยนะสีชมพูเนี่ย หมู หมาหมา
หมู
หมาจะอยู่แถวๆนี้ นี่ ถ้าปรับไม่ปรับ ถ้าเกิดเวอร์ชั่นเก่าหมา ไอ้พวกสุนัขเนี่ยมันจะอยู่แถวเนี้ย อุ้ยไผ่ โอ้ย เจอของเนี้ย กู เจอของแรง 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 โอ้ยเก็บเก็บ
ของแรเลยอ่ะ
แร่ ไม่เชิงว่าแร่จะหายากหน่อย
ครับ
ในเซิร์ฟประมาณนี้มันก็หายากนะ เมื่อก่อน เออ ไอ้ไผ่ ไอ้อ้อย อ้อยมั้ง อ้อยหรือไผ่เนี่ยเราจำไม่ได้แล้ว
อ่ะ
ชึบ หายากมาก
โอเคครับ
เก็บไว้ก่อน เอาโล่ เอาไปทำกระดาษ
เก็บไว้ก่อนพ่อสอนไว้
ใช่ สำหรับหลายคนนะ ที่ขึ้นไปบอกได้ ทำไงอะพี่ โฮมเข้าไป ได้ละ สำหรับเซิร์ฟออนไลน์ เออ ไม่มีใคร ไม่มีใครชอบแบบบอก trick อะไรพวก อุ๊ย ไอ้พวกเซิร์ฟออนไลน์เลยวะ ไม่รู้ทำไม
ก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
trick มันก็มีเยอะแยะนะเนาะ
อืม
ก็มี trick หนึ่งที่แบบอาฆาตสำหรับคนในเซิร์ฟมาก เดี๋ยวผมสอนเลยละกัน คุณรู้จัก creeper กันใช่ไหมครับ
รู้จักสิครับ
creeper เออ สมมตินี่คือเป็น เป็นป้ายแบบติดรูปภาพนะ เป็นป้ายแบบติดรูปภาพนะ เออและ
อ่าฮะ
และไอ้ตรงนี้เราลาก creeper มา เอาคุณคิวมาเป็นทัวร์ creeper หน่อยเดี๋ยว
โอเคครับเดี๋ยว
ขึ้นมาด้านบน
กำลังไป
ผมจะอธิบาย อันนี้เป็น อันนี้เป็นแบบรูปภาพที่ใส่แบบอะไรของแล้วเข้าไปอ่ะ เออ คล้ายๆแบบนั้นอ่ะ ที่เราเห็นในเซิร์ฟอ่ะ
อ่า
มันจะเอารูปภาพมาวาง เสร็จแล้วใส่ protect เข้าไปใช่ป่ะ แล้วบูราคา
ใช่ครับ
ราคาในเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ จากนั้น อ่ะ คุณคิว ตาม คุณคิวมาอยู่ตรงกล่อง
อยู่ตรงกล้อง
เออ แล้วคุณ นี่คือวิธีการลาก creeper เราคือตีมันหนึ่งที โป๊ะ จากนั้นให้มันเดินตาม
ครับ
ตีมือเปล่านะ มือเปล่า จากนั้นเราค่อย ค่อยๆถอยหลัง ค่อยๆถอยหลัง
ใช่ครับ
เซิร์ฟ เซิร์ฟจริงมันจะ lag หน่อย เออ ไม่ต้องห่วงว่า creeper จะเดินตามเร็วไหม
ครับ
อ่า แล้วก็หยุด หยุดประมาณนี้นะ หยุด ถ้าเราหยุด ถ้าเกิดมันเต็มช่วงนี้เราก็หยุดประมาณนี้ แล้ว creeper แรงระเบิด
ครับ
แรงระเบิดของ creeper จะโดนพอดี ตรงนี้ ตุ๊บ จะได้ protect ทันที
อ๋อจริงเหรอครับเนี่ย
จริงครับ สำหรับเซิร์ฟที่ยังไม่รู้กันนะฮะ
อ๋อความรู้ใหม่นะครับจริงๆผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ยคือคุณคุณดิมเพิ่งมาบอกเนี่ย
ความรู้